ซื้ออะไรก็ต้องรีวิวครับสมัยนี้ นี้ก็จัดนะครับคอมใหม่ครับคอมใหม่ ดูกันว่าคอมสมัยนี้ เงินห้าพันบาทได้อะไรบ้าง หนักกิโลเนี่ยอึ๊บโอ้โหหนักกิโล มาลุ้นกัน นี่ดูนะครับ เดี๋ยวมาชั่งกันสักหน่อย มีแถมสายไฟมาด้วย สายไฟเก่าเก่า มาลุ้นกันครับว่า หนักกี่กิโล สี่โลหกนะครับหนักเอาเรื่องเลย ดูกันยี่ห้ออะไร คุ้มค่าแล้วเดี๋ยวนี้ก็คอมก็ถูกมากด้วยนะครับนี่ก็เป็นมือสองนะครับ เป็นมือสองของญี่ปุ่นด้วย แต่น่าจะมาก่อนที่จะติดเชื้อโควิดไปแล้ว ดูกันใกล้ๆอ่ามาแล้วครับสวยงาม ตัวเล็กด้วยนะครับไม่ใหญ่มากเดี๋ยวมาลดขนาดนึง เป็นเคสเล็ก หนึ่งฟุตพอดีครับพวกเคสคอมมือสอง พวกนี้จะเล็กเป็นเคสเล็กนะครับสำหรับตั้งออฟฟิศดีกว่าพวกเคสอย่างนี้ครับ ใหญ่มือมาข้างในกวงโบไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้อัดแน่นมาด้วยคุณภาพ ดี วี ดี ก็มีนะครับดูข้างนอกก่อนนะครับมี ยู เอส บี นะครับ สี่พอร์ตเลยนะครับ หูฟังก็มีครับไมค์ก็มีครับ Power Supply อยู่นี่ครับ รุ่น Optiplex เจ็ดศูนย์สองศูนย์นะครับยี่ห้อเดียวสวยงาม ซื้อใหม่ๆคงไม่เป็นยาแน่นอนนะครับนี้ Intel Core ไอ ห้า นะครับตัวนี้เป็น Gen สี่ นะครับเช็คแล้ว Ubuntu นะครับแต่ว่าเวลาเราซื้อจริงบ้านเราก็เป็น Windows นั่นแหละ สามารถตั้ง เป็น tower ได้นะครับหรือจะตั้งนอนก็ได้ มีปุ่มยางด้วยนะครับ สำหรับนอนก็เอาจอ turn ได้ครับพวกนี้เล็กๆหรือจะเป็น tower แบบนี้ก็ไม่ ก็สวยงาม นี่ครับนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ดีครับหนักอึ้งเลย ครับ มาดูกันครับด้านหลังนะครับ สาย power กับ power ตัวเล็กนะครับเคสเล็ก ที่เสียบเมาส์คีอ่าอันนี้ที่เสียบไมค์ที่เสียบหูฟังนะครับ แจ็คแลนก็มีนะครับ ยู เอส บี ครับหกพอร์ต นะครับ น่าจะเป็นน่าจะเป็นพอร์ต สามจุดศูนย์ นะครับ power ด้วย วี จี เอ ครับ อันนี้เป็นพอร์ต serial รุ่นโบราณครับปกติ ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครก็ใช้กันแล้วครับสมัยใหม่ นี่เป็น ใกล้ หน้าหน้านี้น่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสองพอร์ต ไม่ได้ใส่แว่นที่เสียบเมาส์แบบโบราณครับคีย์บอร์ด ครบถ้วนครับ เครื่องนี้ก็สั่งซื้อมาส่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะฮะสองห้าสามศูนย์พอดี นี่คืออะไรวะ เปิดเครื่องดูยังไงอ่ะเปิดได้ครับ ไม่ต้องใช้น็อตเลยครับง่ายมากเรามันเปิดดูข้างในกันครับ ข้างในคอมมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมาเจออันแรกครับ ไม่พร้อมเลย อันนี้น่าจะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เป็น power ครับชุดนี้ power ตัวเล็ก มีฝุ่นนิดหน่อยนะครับ พัดลมตัวใหญ่ดีมาตรฐานมากนะครับ ด้านในเป็นของยี่ห้อเดลนะครับ เดลแท้ๆครับอันนี้ นี่ครับ เดลนะครับ อ๋อตรงนี้ครับตัว power จะอยู่นี่ครับ นะครับ power จะเป็นแบบยาวแบบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเสียขึ้นมานี่ก็คิดหนักเหมือนกันว่าจะหาอะไรได้ไหม นะครับ อันนี้ ดี วี ดี ครับจุด มัลติ ดี วี ดี นะครับ ผมจะไม่แกะดูข้างในแล้วกันนะขี้เกียจประกอบครับ อ๋อตัวนี้เป็น ซี พี ยู ครับ พัดลม ซี พี ยู นะครับ จริงๆพวกนี้ถอดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น็อตเลยนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมือนะครับ สามารถถอดได้เลยนะครับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด นะครับตัวนี้ ไอ อะไรวะ ไอ ห้า ครับ ไอ ห้า Gen สี่ ครับ นี่เป็นชิปเซ็ตนะครับ นี่สามารถเพิ่มการ์ดจอได้นะครับ พี ซี ไอ นะครับ พี ซี ไอ Express แต่ก็เป็นการ์ดจอแบบที่เป็นรุ่นรุ่นเล็กนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้สั้นนิดเดียวนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าเพิ่มไม่ได้นะครับ นอกนั้นก็จะอยู่ข้างในหลบข้างในหมดแล้วนะครับ นี้ก็จริงๆสเปคมาเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมก็ นี่เพิ่มแรมเป็นแปดกิกครับแถวละแถวละสี่กิกนะครับ ตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ สาม ซึ่งปัจจุบันไม่มีขายแล้ว นะครับ แล้วก็เพิ่ม เอส เอส ดี ครับ ตัวนี้เปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์เป็น เป็น Solid State Drive นะครับ สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ รวมแล้ว สี่พันเจ็ดร้อย โคตรถูก ถูกมาก ไม่ใช่โคตรถูก พูดผิด ครับ ดูกันใกล้ๆครับ พัดลม อ่ามันมี in China ด้วย โอ้ น่าเสียดายจัง นี่ส่วนมากจะทำมาแบบลงตัวมากเลยนะครับ มีทุกอย่าง ป้องกันแบบหนาแน่นมาก งานสวยงามครับ นี่กับพวกเคสกระป๋องกระแป๋ง ที่ขายกันตามห้างเยอะครับพวกนี้ เพียงแต่ว่ามันจะซ่อมยากหน่อยเวลาแกะ นี่ครับ ไม่ต้องใช้น็อตเลยนะครับ แล้วก็สามารถใส่กุญแจล็อกได้ครับ ถ้ากลัวคนจะถอดนะครับ กลัวคนจะขโมยข้อมูลแล้วก็ล็อกกุญแจตรงนี้ได้เลย โอ้สะดวกสบายมาก ตรงนี้เพิ่มการ์ดได้นะครับ สำหรับวิธีเลือก ซี พี ยู นะครับ ก็ดูจาก ควรจะเริ่มจากตระกูล i นะครับ เช่น ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด สำหรับ ไอ สาม นี่ก็เหมาะสำหรับพิมพ์งานออฟฟิศทั่วไปครับ ความเร็วก็กำลังดีนะครับ ท่านที่อยากจะเล่นเกมมันๆหน่อยก็เริ่มจาก ไอ ห้า ไอ เจ็ด วิธีจะดูว่า ซี พี ยู ใหม่แค่ไหนนะครับ ก็ต้องดูที่ Gen เขาจะบอกว่า Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม ปัจจุบันก็คือ Gen เก้า เราจะดูจากรหัสเลขสี่ตัวนะครับ ตัวแรกจะบอกว่าเป็น Gen อะไรนะครับ อย่างนี้ก็เป็น ไอ ห้า Gen สี่ แล้วครับสำหรับแรมปัจจุบันนะครับ สี่ กิก ควรจะเป็น แปด กิกดีที่สุด ฮาร์ดดิสก์ที่ติดมากับเครื่องพวกนี้ก็เก่ามากแล้วนะครับ ฮาร์ดดิสก์เป็นสิ่งที่จะพังเร็วที่สุดในเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็แนะนำให้ร้านเปลี่ยนให้เลยนะครับ เป็นพวก Solid State เอส เอส ดี นะครับ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ เริ่มต้นนะครับ ทำให้เร็วขึ้นด้วยแล้วก็เงียบ ไม่ร้อนด้วยครับ สำหรับเคส พี ซี แบบนี้ส่วนมากจะไม่มี Wi-Fi มาด้วยนะครับ ไม่เหมือนพวกโน้ตบุ๊ก เพราะฉะนั้นก็ดูกันให้ดีส่วนใหญ่ร้านก็จะเสนอเสนอแถม Wi-Fi ให้ด้วย สำหรับผมก็เคยผ่าน คอมพิวเตอร์ที่แรม เมกละ หนึ่งพัน บาทมาแล้วนะครับ ราคานี้ถือว่า ขึ้นสวรรค์เลยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม The Fool Journey กันนะครับ ขอบคุณมากครับ